คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยลาวพัฒนากันต่อ หวยลาวงวดที่ผ่านมาออก 2 3 4 2 2 2 3 4 2 2 นะครับ อันนี้คือวันที่ 10 นะ วันที่ 8 เขาหยุด แก้วันที่ เลขเด่นของเราก็มาในเลข 3 มาเลข 2 สูตรที่ 3 หลุดไปนะครับ สูตรที่ 1 เข้าเลข 3 สูตรที่ 2 มาเบิ้ล แต่เราไม่ได้จับเบิ้ล สูตรที่ 3 ก็ถือว่าผิดไป จับก็พลาดไปนะครับ ถ้าใครเอาสูตรฟันให้ไปวิ่งไปรูดก็ได้แหละ นี่คือสูตรวิ่งรูด 1 ตัวมา 2 ตัว 3 กับ 6 แสดงว่าสูตรเรายังไม่หลุดนะครับ เราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณ เอามาดูกันต่อ วันที่ 13 เลยต่อไป เลขออก 2 3 4 2 2 2 3 4 2 2 เข้าที่เลข 3 นะครับ มาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ สูตรมีอยู่ว่า 10 บน บวกหน่วยล่าง ได้เท่าไหร่ก็มาบวก 3 คงที่นะครับ 10 บนคือเลข 4 บวกหน่วยบนไม่ใช่บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยบนคือเลข 7 2 ตำแหน่งนี้บวกกัน แล้วก็ตั้งไว้ ได้เท่าไหร่ก็ไปบวก 3 คงที่นะครับ เรามาดูกันต่อ10บนคือเลข3ตำแหน่งนี้ หน่วยบนคือเลข4คือตำแหน่งนี้3บวก4ก็ได้7ก็ใส่ไปเลยเลข7 7บวก3คงที่ ก็ได้เลข0เพราะฉะนั้น หวยลาวพัฒนาของเรางวดวันที่13มีนาคม จะได้เลขเด่น เลข7และเลข0นะครับ ลาวพัฒนา วันที่13มีค.66ได้เลขเด่น7และ0นะครับ นี่คือสูตรฟันให้เลย เลข7กับเลข0สูตรที่2จะได้เลขเด่น เลข3และเลข4สูตรที่3จะได้เลขเด่น เลข2และ เลข5นะครับ จับชนกัน3สูตร ก็จะได้73 74 72 75 03 04เลข0ทำไมมาบ่อยจัง 02 05 ก็จะฟัน 4 ชุดข้างหน้าให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสูตรที่เด่นที่สุดแอดจะเอาไว้ข้างหน้า เด่นรองลงมาคือสูตรนี้จะเอาไว้ข้างหน้า ส่วนเด่นสุดท้ายจะไว้ครั้งสุดท้าย ก็จะฟันให้ตามนี้ ก็ไม่แน่ใครซื้อกันไว้ก็ได้ ส่วนใครจะดูหวยไทยช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียง สตูดิโอ ช่องนี้วางหวยไทย ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย